ฝัน
อวยเข้ามากินข้าว
โอ้ย
นุ่งแบบนี้บ่ นุ่งโส่ง
ก็นุ่งแบบนี้แหละ
<laughs> ลุกยาก <laughs> ใส่โส่งซ้อน ใส่แบบนี้เลยแม่นบ่
บ่ใส่บ่เป็นตาเอา
เป็นจั่งใด
บ่เป็นตาอยู่
มันบางบ่
มันบาง
เออ
คือกันล่ะกับนุ่งสิ้น แต่กี้ก็ซ้อน ซ้อนสิ้น บ่มีโส่งดอก
เออ
นุ่งโส่งบักพัน ไปลักนุ่งโส่งบักพันแล้วก็นุ่งเสื้อ
เออ
ไปยามหนาวผ้าเขินๆ
เออ
เพิ่นพากันดังไฟฝิงแล้วผู้เฒ่า อันไปยืนผิงไฟนะเพิ่น มันแม่นไผล่ะ มันบ่คือบ่ปากบ่ติง ปากก็ปากผู้ชายบ่เป็นบาด ถามก็ถาม แม่นไผล่ะ มันมายืนอันค้างอยู่นี่ มันคือบ่ปาก ว่าซั่น แม่เฒ่าลีว่า
เออ
เป็นหยังอยากจะบ่ปาก อดบ่ได้ก็เลยหัว อีห่าขัวมึง
<laughs>
มึงมาหาเฮ็ดไปทั่วแท้ ลาวว่า บ่ค่อยโซ่ บ่ค่อยโซ่ล่ะ
อยากนุ่งโส่ง
เออ อยากนุ่งโส่ง
บ่มีโส่งนุ่งตะกี้
โอ้ย บ่มีจักเทื่อโส่ง
เออ
ตะกี้มาสิมี บ่มี